สวัสดีครับอยู่ผมช่องตากล้องบัสยุทธยานะครับวันนี้ผมได้เตรียมตัวตามไปถ่ายบัสแถวโรจนะนะครับ ตามที่เด็กคนหนึ่งขอไว้นะครับผม นี่รถพร้อมเลยนะครับ แล้วนัดกับตากล้องคนหนึ่งไว้ครับเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับว่าเป็นใคร ตอนนี้ผมขอลาเดินทางไปหาก่อนนะครับผมไว้เจอกันนะครับ รถเดิมๆเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวรอดูครับผมว่าจะทำอะไรนะครับ โอ้ท่อโคตรดังเลย
ไป ถอดถอย จริงเนี่ยมารอแค่คันนี้คันเดียว ที่เหลือไม่ได้อยู่ในสายตาเลย
วอลโว่ในตำนาน
เอาพอดีดิโอ้นึกว่าจอดติดแคบ
อาจารย์จะโดนหินป่ะน่ะ
มีกาให้งัดไหมคันเนี้ย
โดนหินแน่เลยนะ นี่ครับคันที่เข้ามาใหม่นะครับ ธนภัทร บ่อตาโล่นะครับผม รถนายอาร์ม แต่งชิ้นสวยๆเลยคันนี้แล้วตำนานเลยแน่คันนี้ตำนานวอลโว่เลยอะ ตอนนี้ปรับกล้องก่อนนะครับ ตำนานวอลโว่ ตำนานไม่ตำนานดูบังฝุ่นด้วยดูบังฝุ่นดิโคตรยืดเลย ตอนล่างเลยพี่ นายุคเก่าสวยๆนะครับผมอันนี้ บอตาโล่ ทำนะ แล้วก็ หมดตัวตาโร่นี่เบอร์ติดต่อนะครับผมนี่ วู้ธงเดียวสวยๆ ตอนที่เขาเข้ามาถ่ายไม่ทันนะตอนนี้เอาเข้ามาถ่ายไม่ทันนะโหบีบแต่ลั่นเลยครับ ฝาครอบฮีโน่ สองฝาเลยนะเนี่ย มากับตากล้องนี้ได้รูปเยอะเลยได้คลิปด้วยครับนี่ โอ้ยลุงยังขยันเช็ดรถอยู่เลยนะ โอ้ธงปลิวสวยๆ มีบังฝุ่นเอียงเลยครับนี่ ใหญ่มากของฝุ่นใหญ่ด้วย สุดจัดคันนี้ เครื่องหน้านี่ครับเครื่องหน้าโอ้ร้อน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  นี่เฟซบุ๊กนะครับบตาโลนะครับผม โอ้โหเครื่องหน้า นี่เขานี่ภาพสมัยเก่านี่สวยเลยครับนี่ วอลโว่ชัยโยทีมงานบอตาโลนะครับ นี่คันนี้ด้วยตำนานนะครับคันนี้ เบอร์25กับเบอร์11นะครับ โอ้ เยอะเลย ต่อยปักเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะคันนี้ผมบอกก่อนไม่ธรรมดา เสียงช้าๆให้ฟังเลยนะครับนี่รถนายอาร์ม power amp แหมเห็นภาพนี้มันสุดจริงๆไอ้ภาพเนี้ย นี่กล้องตัดไปเองเมื่อกี้นะครับ นี่ครับผม คุณบุญนาปตาโร่นะครับผม โอ้สวย พักก่อน เก็บ น้ำฝุ่นนะครับ นี่พอเข้าจะประมาณนี้ครับชอบเป็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ